ดวงความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ลักษณะภายนอกก็มักจะดูเหมือนราชสีห์ค่ะ ที่มีความหยิ่งทรนงนะคะ บุคลิกดูมีพลังค่ะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็คนเกิดวันนี้นะคะ ค่อนข้างใจร้อนค่ะ แต่จะแสดงให้ใครเห็นหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นอีกเรื่องค่ะ คนเกิดวันนี้นะคะ เมื่อตัดสินใจทำสิ่งใดแล้วนะคะ ก็มักจะรีบทำทันทีค่ะ ไม่ชอบรอนะคะ คนเกิดวันนี้นะคะ อารมณ์เสียง่ายค่ะ หงุดหงิดง่ายนะคะ ถ้าโกรธขึ้นมานะคะ ก็แนะนำคนที่ทำให้โกรธนะคะ รีบขอโทษโดยด่วนค่ะ เพราะคนเกิดวันนี้นะคะ ถึงจะเป็นคนขี้โมโหนะคะ แต่ภายในนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ และก็มีเมตตามากทีเดียวค่ะ ในด้านของความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นความรักที่ร้อนแรงค่ะ ชอบแสวงหาความรักที่มั่นคงค่ะ คนเกิดวันนี้นะคะ เป็นคนที่จริงจังกับความรักนะคะ ถ้าเกิดว่ารักใครแล้วนะคะ ก็จะทุ่มเทหมดตัวและหัวใจเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่เต็มที่กับความรักมากๆค่ะ คนเกิดวันนี้นะคะ จึงมักจะดูขี้หึงนะคะ และก็ขี้ระแวงคนรักอยู่เสมอ ด้วยความที่เป็นคนที่จริงจังกับความรักนั่นเองค่ะ เมื่อเวลาคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เสียใจเรื่องความรักนะคะ ก็มักจะเสียใจอยู่นานค่ะ เพราะว่าด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะ แล้วก็ เมื่อรักใครแล้วนะคะ ก็มักจะทุ่มเทสุดๆ เวลาเสียใจนะคะ ก็ต้องใช้เวลายาวนานพอสมควรค่ะ กว่าความรู้สึกนะคะ จะกลับมาได้เหมือนเดิม ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย โอ้โห นี่ก็น่าเห็นใจนะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ เขาเรียกว่ายังไงสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็ไม่อยากจะให้เครียดมากนะคะ เพราะว่าก็อาจจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เราก็ควรที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ควรที่จะใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะคะ ไม่ควรที่จะใจร้อน เพราะว่าบางครั้งนะคะ อะไรที่ รีบร้อนจนเกินไป หรือว่าเราอาจจะหงุดหงิดง่ายกับความรักจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นเหตุทำให้เราทุกข์ใจได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ